AomMaLa
ไอ้เหี้ย
ไม่ไว้ใจในตัวกูป่ะ
โอ้
อยากเล่นหายตัว
ย แค่มันติดลบอะกูไว้ใจไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเล่นดีๆเลยกูไอ้เกมกูเล่นดีๆแล้วกูเล่นดีๆเลยกูทุ่มเท เล่นดีๆเลยกูเจองี้กูเอาเลย เออกดมากดมานี่กูเล่นดีนะคุณออมคุณออมคุณจะไปแย่งเมจเขาได้ไงเขากดก่อน
กดก่อนนะกูถามหน่อย
เออเขากดก่อนกูเห็นกูเห็นกูเห็น
อ
เขากดก่อน
ี
เหี้ย
ไอ้นี่มันไม่อยากจะพูดเลยว่ะแม่งเอ้ย
ไอ้อีสัตว์
แม่งไอ้เหี้ย
เห็นเมื่อกี้กูแบบมองปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้เลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวกู
มองหีไหนอ่ะ กระดิก
คุยครับ
ควยอะไรเหี้ย
เป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยแล้ว กูว่าตัวนี้มันป่าโหดนะเว้ย
ได้เลยเนมคอมโบกูไงเนม
เนี่ยอะไร
ถึงแน่เลยตัวเนี้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเด็กแว้น
เหี้ยเด็กส่งราเมง
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอ้ยเหมือนว่ารถคุณจะไม่ค่อยดีนะคุณบอล
ไอ้พลกูเอาก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เส้น
ไม่ตอบ ไม่ตอบ ไม่ตอบ
นิ่ง
นิ่งนิ่ง
นิ่งเนี่ย นิ่งนิ่งนิ่ง
เงียบนิ่งเงียบ
เหี้ยไอ้พลได้ได้สัส
ขิงอยู่ไอ้เหี้ยขัง มันขิงอยู่เนี่ยเห็นปะกูรู้ไอ้เหี้ย
มันขิงมันโชว์ skin นะเออมันโชว์สาวมันโชว์สาว
มันมีตาทิพย์
จริงๆไอ้เหี้ย
แอลลี่
มีแฟนไม่พอคือต้องหาสาวเพิ่มมาไอ้เหี้ย
ดูแลตัวเองด้วยนะ กูเดินกับเมย์ดีกว่า
อ๋อ
คือกูไม่รู้ตอนนี้มันเงียบมันเพราะอะไรไม่รู้มันเสียไปมั้งหรือเหี้ย
ตายเลยเหรอ
ไม่ค่า 1,000ก็มา
ไม่มัน
อ
บอล
บักวะ
ี
แค่ไม่ได้พูดเด็กเหี้ยนินทาหาพ่อไอ้ควาย
ไปแดกไอติม
อย่าล่าสัตว์
เว้ยกระตุกเว้ย
อยู่ได้กับแครี่อ่ะ
แค่อยากอยู่เงียบๆไอ้เหี้ย
ที่ไปช่วยเมย์ก่อนนะเพื่อนรัก
ไปเลยไปเลยไปเลยเออกูรู้มึง
รอด้วยนี่ไม่ขอแท็ก
ไม่เห็นกูแล้วไอ้เหี้ยมึงไปเถอะมึงไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่สนละ
มึงดูเมย์ดิมึงดูเมย์มึงดูเขาตีมึงดูเมย์โดนตีดิไอ้เหี้ยเมย์เหี้ยไอ้เนมเอาเนมเนมเนมคิวก่อนเนมสู้เขาเร็ว
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่มึงช้าโอ้แครี่เร็วแครี่
เนี่ยตัวมันโกงไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าตัวมันโกง
เออลิงสวย
เออ เพื่อน
บอก
เว้ย
กูเห็นด้วย
มึงมา
อะไรเหี้ย
บอกมึงมาหลายเดือนแล้วไอ้เหี้ยแม่งโกงสัส
จริงๆ บอกไว้ใช่ไหมมึงบอกไว้ใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ทำให้คนคิด
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
คุณ
อุ้ย
อะไรอะไร
น้องผมสโลว์ให้คุณน้องกู
จุกจุก อุ้ย
เนี่ยไอ้สัส
ไม่มันจุกได้ไอ้เหี้ยดูไฮเตะกับตาหาอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ถึงอ่ะโอ้ตัวกาก
สัตว์
มันถึงอะมันวิ่งไวกว่า
ไอ้เหี้ยลิงโดน
มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
มา
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยกระตุกเว้ยกระตุกครับ คือกูเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยต่อเล่นหน่อย เอ็มกูแค่ตัดเลือดนะ
โอ้โหแม่งแม่งแม่ง
คุณน้องสู้
เอาไอเอ็มหนีไม่ได้สัตว์ไอเอ็มหนีไม่ได้ไอ้เหี้ย
อาชาไปเลย
กูอยู่ไหนสัตว์
เอานี่ คุยอะไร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 
คุยทักว่ะ
เฮ้ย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 
ว่าบอกกันเลยสิเฮียว่าคุยอะไรกับกูเนี่ยเฮีย
ด้วยช่วยด้วยแทงโดนแทงโดน
สัตว์ เฮีย
เป็นไรครับคุณเมธคุณเมธเล่นเลยครับ
นี่พูดอะไรวะ เมื่อใครจะพูดอ่ะ มึงจะพูดอะไรวะไอ้เหี้ย
โอมหน้าหม้อพี่เมย์พี่ไม่ต้องมายุ่งกับมันพี่ไม่ต้องสนใจมันแล้วแม่งหน้าหม้อพี่
จริง
กูไม่ได้เปิดมาทั้งที
ไอ้เหี้ยเนี่ยหีสัตว์
เออไปแล้วเอ็ม
เฮ้ยให้เตะ
เป็นเพื่อนพลเพื่อนพลเพื่อนเล่นเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัว
เอ้ย ไอ้ มึงนวลลงอย่างนี้กูก็ตายดิ มาดิ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
มาดิ
เฮ้ย
เพื่อนอย่าไปกลัว
เอ้โอ้โหแข็ง
แข่งตัววะ
อย่าไปกลัวตีตีทุบทุบทุบดิเออ
นี่ นี่ กูไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งแม้แต่นิดเดียว
จริง
ออกมานะครับมึง
เออ
ไอเนมเหี้ย
โอ้คิดก่อนเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะรอดอยู่แล้วไอ้สัตว์กูอุตส่าห์หาตัวตายได้แล้วนะ
ตายไหม
ไม่ตายไอ้เหี้ยมัน
ไม่ตายดิ
จะให้กูตายไปไอ้เหี้ยไอโซมันไม่มีซิลโซ่ไอ้เหี้ยกูรอด
เหี้ยมึงจะตายละ
เออ carry ไม่ตามอ่ะ carry ไม่สุดอ่ะ carry สุดเลยนะ
ให้กูตามอ่ะครับกูถามหน่อยกูโดนไล่ถึงหน้าป้อมอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนหมาไล่กัดกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งเห็น
แต่
ป้อมได้พลเอาป้อมได้พลพลพูนพูน
กู
พล
ธนภูนธนภูน
มิสเตอร์พูนมิสเตอร์พูน
ธนภูน ภูนธนภูน
ในฐานะพูน
ธนภูนช่วยกูดิธนภูนมึงเดินวน พลธนภูนธนภูนออกไปธนภูนช่วยกูธนภูนธนภูน
มันไม่ตายสัตว์
ทำไมเมดไม่เคลียร์คีย์ไว้อะ
ภูนช่วยกูเพื่อนสุดยอด
โอ้ยมันติดขี้เลยขี้เลย ขี้ไปไหน
เนม
อ่า
จังหวะนี้แหละตามโชว์ละ เดียววันเดียววัน
เฮ้ยวิ่งไวยังไงสัตว์ เว้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงยังบอกว่าโหดอยู่เลยไอ้เหี้ย
อ่าล่ะครับจากเนี้ย
ไม่กูหมายถึงฝั่งมันนะตัวเหี้ยอะไรวะวิ่งเร็วยิบหาย ไอ้
อ่า เอ๊ะเกิดขึ้นครับเนี่ย
ไอ้ชาติที่แล้วเกิดเป็นหลุยส์เชนโบไอ้เหี้ย
หายพลก่อน
ไม่ เห็นลิงกลัว
เหี้ย
เห็นลิงกลัว
ดูดิมึงดูดิ ให้เกียรติกูหน่อยเหี้ยบางทีอ่ะ
อุ้ย เว้ยเอ้ยห้าตัวสี่ห้าตัวสัตว์
เอากูมาให้เกียรติกูบ้างไอ้น้อง
ดิถอยดิ
โอ้ยตัวไม่ตายเหี้ยได้เดียว
ไม่ถอยอ่ะมึงไม่ถอยอ่ะ
เอาเอ้ยผมไม่ได้กูผมไม่ได้กูผมเนี่ยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูตายเหมือนมึงแหละไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรหลอน
เอ้ยผมว่านะทุกคนผมว่าเราเหมือนเราถูกหลอกใช้ไงไม่รู้จักใครบางคนวะ
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย กูเล่นของกูดีๆอยู่ไอ้สัส มึงอะไปตายเองไอ้ออมกูไม่ได้บอกมึงไปเลยไอ้เหี้ย
กู ไม่กูตายสองกูตายสองกูตายสองกูไม่เยอะมาก
มา
ลูกตามันขึ้นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาก่อน
เจ้ามึงยังไม่สลับอีกเลยไอ้เหี้ยแคดี้ตัวมันแม่งไปยืนกดกูยืนเลนบนแล้วไหนซัด
หายแล้ว
ไม่ผมสลับแล้วไอ้เหี้ย แต่
เฮ้ย
ผมสลับไปไงแล้วผมก็โดนเอโซเกี่ยวไปกูก็แตกไอ้สัส
มันมังกรมันมังกร ใช่ใช่กูเห็นด้วยเอนโซนเกี่ยวกูแล้ว
เออ
มันดึงแล้ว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 มันเอากูมันเอากูมันเอากูถอยก่อนถอยก่อน
กูเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เอากูเกือบตายเฮีย แต่มันมังกรอยู่นะเฮ้ยเอาดาร์กได้เนมเนมโอ้โหเนม ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูเห็นมันดีเลยไอ้สัตว์
โอ้เอ้ยมาเดียวมาแล้วเย้
กูเล่นจอ กูเล่นจอดูพอดีเลย
คือถ้าอยากมีประโยชน์ในเกมเชื่อใจกูดิวะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยพวกออกเกมบางทีพวกเราออกเกมเร็วก็ดีเว้ยไม่ต้องทรมานนี่แค่
ปล่อยไหม
ไอ้พลไม่ดีพลพลทุบเอนโซพล
พลรู้เปล่าว่ามึงอยู่ท่ามกลางความตายอะพลนี้อ่ะ เฮ้ยพลผมช่วยละ ขอคิวหน่อยกันโอเคขอบคุณมาก
เออ
ไหนอะออม
เอ้ยได้ได้ได้ไม่ดีคนเดียว
กูช่วยเนี่ยกูช่วยเนี่ยไหมกูไม่ช่วยเมื่อกี้โอ้ยสัตว์
เอาไป
เรากำลังจะตายหากันหมดไอเนมเฮียกูแค่ตีทีเดียวเฮียกูไม่รู้มันจะติดขี้เฮีย
คุณพลก็มาช่วย โอเคพลรอดอยู่
กูเงียบกูลุ้นอยู่อ๋อกูเงียบกูลุ้นอยู่
ไอ้สัตว์เกือบ
นี่เดี๋ยวแม่งเจอขวัญสโล
เดินไล่กูเดินไล่กูเดินไล่กูเดินกูเดินไล่กูเดินไล่
ดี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 เอ็มกูดีใจนะกูคิดได้คลิปร่างนั้นมา
กูเดินไล่ ไง
ก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ย
อุ้ยกูจะตายเอ้ยจากอะไรอะ จากอะไร
จาก
ไปแค่แสงนะเนม
อะ
ยมทูต
เนมฟังกูไปแค่แสงนะเนม ฟังกูว่าไปแค่แสง
ไอ้เหี้ย
แสงอะไรวะสัตว์
เอ้ยแม่
แสงควยวะ
กูโดนเอโซเคียตายเหี้ย
แม่กูมีตายเกิดคือมาละอ้าวควรทำไมเลยเหรอสองคนวะ
เมืองที่สองก็เตือน กว่าเมืองไทย
เฮ้ยไอโซไอสัตว์
ชี้มีคุณน้อม
ใจเย็นกูเคอยู่บอลเรบอลเกิดขึ้นบ้างวะผมเคน่าเสร็จละ
การป้อมพลนี่คือภารกิจมึงการเคลียร์คีปพล
พลไอโซเกี่ยวโซ่อยู่วะ
พลมึงได้ฟ้าไปแล้วพลมึงเกิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พลมึงต้องเคลียร์คีปพล
เออ
ใช่พลเร็วพล
ไฟฟ้ากูไปแล้วมึงเกิดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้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 
ฆ่าไม่ได้
โอ้
กูเกิดแล้วคุณเนมไปคุณเนม
อ่ะพาทุกคน
ไหน นี่มึงบอกไอ้พลโน่นไอ้เหี้ย
เว้ยล็อกผิดตัว
เฮ้ยกูไปเลยวะไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายสัตว์
เฮ้ย โอเค
เอ็นโซนบ้าอยู่ไอ้เหี้ยมันก็อยากเข้าไปเอ็นโซนบ้า
ต่อเลยอยู่ต่อเลยอยู่ต่อเลยอยู่
ตายไปตาย
คนตายไป
ต่อเลยอยู่
โอ้โหมันเอากูไม่ลงมาใช้หมดแล้วยอมไล่ยอม
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยกูได้แต่กูตายเองสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลยเล่นเวทไอ้สัส
แค่เดียวแค่เดียวสัตว์ ผมว่าพวกเรามีโอกาสอยู่ตัวเว้ย ของพวกเรามาละ คุณบอลใจเย็นก่อนคุณบอลนะกูคลิปเริ่มมาคุณบอล คลิปเริ่มมาคุณบอล
ผมไม่มีตีนะผมไม่มีตีนะเพื่อน ส่วนได้กูรู้นะ
เฮ้ยพลว่ะก่อนตายได้ว่ะได้สองวะเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮียผมเขาเอาเฮียกูรับถือใจมึงว่ะพลสุดยอดเลยเฮียเลสเปค
คุณพล
ไม่สนใจอะ
เด็ดไปเด็ดตีนกู
โอ้ยใครโดดเข้าไปอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ให้โดนไม่ให้โดนเอาเลยกูอ่ะ อ่ะกูต่อดิกูต่อดิอ่ะกูต่อ สวย
มาแทงให้อยู่แทงให้อยู่แทงให้อยู่มาตามผมมา
เฮ้ย เอ็มมึงโดดหนีมาเอ็มยิงเอ็มไอ้เหี้ยมึงโดดหนีไอ้สัตว์
ตามมาแทงให้อยู่ เชื่อกูเชื่อใจกูเชื่อใจกูตามออมออมตามอย่างเดียวออม
กูตามอยู่กูตามอยู่
ออมอย่าโดน stun ดิออมมึงเล่นแบบไม่ต้องโดน stun ได้ไหมอ่ะออมกิ้งหลบ skill อ่ะ
กูพยายามแล้วไอ้น้องเอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้จังหวะไอ้เหี้ยเลยน่ะถ้ามึงไม่โดดอ่ะกูยิงตายหาแล้วมึงรอดได้ไอ้สัตว์มึงโดดหนีกูอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่ไงถ้ากูโดดเข้าไปเดี๋ยวมันจะได้โล่เครื่องขึ้นไงผมคิดคำนวณไปแล้ว
เว้ยเอ้ย
กูเดินหาจากไอ้เลนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
คุณออมคุณ ไม่ต้องคุณออมคุณออมคุณเงียบปากคุณออมเชื่อผม
มึง สัตว์ตบปากแม่งไอ้เหี้ย แม่งจะเทกูอย่างเดียวเลย
เหี้ยกูโดนยูตีเป็นหมื่นเลยสัตว์
มาบนมา เรามาร่วมมือดีกว่า
โดนเนโกะ เครียดเฮ้ยอีก5พลเชื่ออีก5วิพลเอาพลเอามันพล
ขายเคียเตี้ย เอาติให้สวยบอลสวยโอ้สวยจันบอลเชียร์โบ
มัน
เชียร์พอเรา
โอ้คิวไอ้บอดี้3คิว
เฮ้ยเดี๋ยวเรียนเดี๋ยวมึงตายเว้ย กูช่วยเพื่อน ได้มึงดิได้มึงดิไอ้ที่นี่ห้าวไอ้ที่นี่ห้าว สวยบอลบอลมันต้องรอดนะเว้ย
หิวให้หิวให้หิวให้
<laughs> เฮ้ยรอรับรอเอ็มอะ สวย ให้แต่ยิงนิ่งอ้าวกูจะรอดแหละกูจะรอดนี่กูกำจะรอดตำแหน่งเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่ดีกูกำจะรอดเฉยเลยไอ้สัตว์เกิดขึ้นเนี่ย
ที่สู้เขาอีกกี่
โอเคมาถือว่าดี
มึงร้องไห้ทำไมอ๋อ
ไม่ร้องไหนวะแม่ง
เอาไม่เศร้าดิ เศร้าดิอ่ะ
ร้องไหนวะไม่ร้องไหน
ไปเนม
เฮ้ยฟิกเกอร์ตาม
อุ้ยเว้ย
ตายสวยกูบอลไอ้เหี้ยมึงครบแดกเลยมึงรู้ป่ะ
ก็ยามกระหม่อมยามกระหม่อมยามกระหม่อมเอ้าเฮ้ย
โคตรแทงไงเหี้ยเมื่อกี้
มึงเคยคุย มึงเคยคุยอะไรมึงเคยคุยอะไร
กูเนี่ยแทงกูเนี่ยโคตรแทง
นะไอออมบอกว่ากลัวอะไร
โดนตี 10,000
ไม่กูไม่ทำมึง
กูโดนตีไป40,000อ่ะไอเนมมึงไม่ตายไง
กูว่ามีคนตาย กูว่ามีคนตายโอเค
คุณพลเอาละครับเราสองคนกันดีครับ
เฮ้ยช่วยอีกกี้ก่อนเฮ้ยเอนโซจะตาย warp warp เลย
เออ
warp เลยพวกคุณ warp เลยนี่คือภารกิจ ครับ warp ต้อง warp เท่านั้นต้อง warp เท่านั้นคุณพลคุณอย่าดื้อสิคุณพลเนี่ย
ดีดีพลนะครับดีดีครับพล
เห็นนี่
เฮ้ยเนมกูมีตีเนม
โอ้ยเนี่ยบ้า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 
มา
มึงไม่ต้องพูดเหี้ย
เนี่ยบ้าจัดเนี่ยบ้าจัดเนี่ย
แล้ว
ไอ้เหี้ย
บ้าจัด
ให้
โอ้โหก็ดิ
ด้วยเนมโอ้ย
ตอบแล้ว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 ฮะตาย
เหี้ย
ไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยอยู่บังไอ้สัตว์จบเลย
ไม่ตาย
ตาย
มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย16,000เว้ยเหอะ ตีไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเขี่ยคลิปมันมาอีกแล้ว
กูมีแค่10,000ไอ้เหี้ยแม่งตีมา16,000ไอ้สัส
เอาไงได้ไหมแต่ป่ามันป่าเราตายเฮียป่ามันยังอยู่ไม่ได้เฮียจบ เราได้เกิดดีกว่าวะกูไอ้เฮียตอนนี้ เอาแต่ว่าดีกว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดูทรงละไอ้เหี้ยกูตายต่อแน่
เด็กเปรตนี่แม่ง
มาดีไว้พร้อมละไอ้เหี้ย
มันเอาของอยู่พ้น
เดี๋ยวนะคีย์กลางอ่ะ
ไอ้เหี้ยแตกไหมน่ะ
สวยเนี่ย
ไง
เฮ้ยสวยเอ็มสวยจัด
ไป
เฮ้ยสวยเอ็มมีเกมมา
ล็อกอยู่เอาล็อกไปแค่แสง
สวยเอ็ม
เออ
เบอร์ต่อ
เฮ้ยเนมเคลียร์คลิปกลางไปเนมเคลียร์คลิปกลางไป
โอ้ไม่ทันไม่ทันเอ้ยได้การเอากลางได้เอากลางได้เอาพลดักพุ่มไว้พลดักพุ่มไว้ เฮ้ยไอ้เรนอยู่หลังไอ้เรนอยู่หลังเมื่อกี้เห็นอยู่ เนี่ยมาละ
ล้างได้ กูล้างแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อะไรยกอ่ะ
โดนเรนยกป่ะ ตายไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ยกอตีไว้มั่งโหดขึ้นเยอะเลย ไอ้เหี้ยกูว่าเลยตีไว้หมอขวาเยอะว่ะไอ้สัตว์ เอาพลตายไม่ได้พลการตายของมึงอ่ะคุ้มค่าพล
กูกลับบ้านก่อนไอ้เหี้ย
เอาชิบหายละ แข่งเราไปละ
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปเล่นไปกูกลับเอง
เออกูตายหาเนี่ยไอ้เหี้ย
ความจริงต่อไปเอ้ยถอยถอยถอยเลยพอ
มันมีตัวซอยป้อมอยู่
ถอยถอยถอย
โอ้ให้เตะไม่โดนไอ้เหี้ยจบเลย
เนี่ยทีเดียว
กูเห็นมันมี damage ไง วิ่งเตี้ยไม่ดีควยเอ้ยแม่งวิ่งหนีกูแกนะหี
ให้เตะอยู่ฟ้าให้เตะอยู่ฟ้าคนปิดได้ไหม เอ๊ะ
ยิงอยู่ตายแล้ว
วิ่งไงวะ
ไม่ตายนิดเดียว
เอ็ม
ตายเอ็มสวยเอ็มสวยเออการฟิกเกอร์เนี่ยกูไม่เสียประโยชน์ไอ้เหี้ย
กลาง
เตี้ยนี่แม่ง
มาดิกูมีไตเกิดอะมาดิมาดิเอาดิกูไตเกิดอะมาดิ
โอ้โหคุณออม
มาดิให้มาให้มา
อ้าวมันหลอนอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
หลอนนะเนี่ยมันหลอนนะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
หลอนอีกตัว
เอาคุณได้บน
เอาไม่เอามึงไม่เดินใส่ที่เราไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ที่เดินใส่เราได้เลือดไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
กูกดมั่ว
ไว้หนีไอ้สัตว์
นึกว่าจะโดดใส่กูเว้ย
กูกดมั่วเมื่อ กี้กูกดมั่ว
อ่ะโอเค เฮ้ยพอช่วยชีวิตกูทันเฮ้ยเหี้ยคนมึงไอ้เหี้ยนี่บุไปทำของจริงไอ้สัตว์
ถึงกูเล่นเฮี้ยเนี่ยแต่จิตใจกูยังเป็นล้มมิ่งอยู่ออม
<laughs> ดีมากบอล นึกขอดูเรื่องก่อนดิไอ้เหี้ยไม่มีเรื่องเลย
เพื่อนไม่เคยจัง
อู้อู้อู้ถอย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 
เฮ้ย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 
เรือโลหมดเรือโลหมดทุกคนถอยก่อนทุกคนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
พลตอนกูพล
เนี่ยเข้าเดี๋ยวไป เอาไปเจอแอสบอ
แต่เพิ่งเข้านะผมขอกลับไปรีแล้วผมมีอันติ
ไอ้เหี้ยเริ่มมาเราหายไอ้สัตว์
เออ
ตัวโดดเข้าไปละ
พลมาแล้ว
กูโดดเข้าไป
ให้ทันวะโอ้ไม่ทันโทษเพื่อน
ยังอยู่ยังอยู่ใส่
เออเออเออ
โอ้โหจะแรงไปไหนวะไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เฮีย
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยจบไหมเนี่ยจบเนี่ยจบได้เนี่ยจบได้จบได้เนี่ยจบได้มึงตีป้อมมึงแค่ตีป้อมเว้ยเพื่อนสุดยอดกูโคตรสุดยอดเลยมันโอ้
โอ้โหชิบหายแล้วดันป้อมดันป้อม เย้
ยมาสุดยอดสุดยอดมากกูโคตรกดไลค์กดแชร์กด subscribe มึงเลยสุดยอดมากไอ้เหี้ยนั่ง
เอ้ยลงโคตรตึงอ่ะลงตึงจริง
โอ้ยเว้ย เหี้ยต้องจัดอะไรสัตว์หน้าหีโคุยไอ้เหี้ย
รู้กูเบาเฮียใครบอกให้กูโดดกูก็โดด
จริงจริง
ไอ้เหี้ย
งานดีเว้ยเพื่อน กู MVP อ่ะกู MVP
ไอ้เหี้ยนี่เป็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นได้ไงวะเฮ้ยผลไอ้เหี้ยผู้เหี้ยนี่เป็นได้ไงวะผลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ก
เอาดิกูที่โลอะ
ูดับ damage 37%
ไอ้ที่มึงรับเนี่ยมึงไม่รับฟรีๆไอ้เหี้ยไอ้ตอนต้นเกมอะไอ้เหี้ย
กูที่โตอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วได้ป่ะอย่ามั่วไอ้ที่นี่มั่ว
ไม่มั่วไม่มั่วไอ้สัตว์
มั่ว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 
เหี้ย เหี้ยไปแล้วสัตว์นาที